Peem จะทำกับข้าวค่ะ
Peem Rattikan มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ Peem จะทำกับข้าวค่ะ จะเป็นเมนูอะไรรอชมได้เลยนะ
A few minutes later.
แม่ทำกับข้าวแม่ไปทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวไปดูที่ครัวเลย
ค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนแม่เตรียมของนะคะ ก็จะมีหมู เอ้ย ไม่ใช่หมู ไก่ หั่นไก่เป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ผัดผักนะคะ เป็นผักกวางตุ้ง หั่นใส่กระมังไว้นะคะ เพื่อจะเตรียมผัดนะคะ ต่อมาเป็นหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ดองนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆเตรียมค่ะ เมนูแรกนะคะ เป็นผัดผักกวางตุ้งนะคะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้มันสุกนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะ กะเอานะทุกคน แม่เรากะเอาไม่ได้ตวงเด้อ รสมือใช้รสมือเอานะคะ ต่อมาก็ใส่ผักลงไปเลย ผัดง่ายมากเลยทุกคน ผัดแบบว่าให้ผักมันสะดุ้งไฟนิดนึงนิดนึงอ่ะ แล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันนะคะ พอประมาณ แล้วก็ใส่พริกแกงเข้าไปค่ะ ประมาณ2ช้อนนะคะ ใครอยากกินเผ็ดก็เพิ่มไปอีกช้อนหนึ่ง แล้วก็ผัดพริกแกงให้มันดูแสบๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็คลุกๆๆ แล้วก็ใส่รสดี พอดีพากไม่ทัน แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนิดนึง บ้านเราน้ำตาลทรายหมดนะคะ เลยใช้น้ำตาลเชื่อม แล้วก็คนๆๆๆนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้พริกแกงเข้าไปในเนื้อไก่เลย แล้วก็ใส่นมโรงเรียนเข้าไปนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะจ๊ะ แล้วก็คนๆๆอีกนะคะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ คลุกไปเรื่อยๆเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คลุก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 ให้เข้ากันค่ะ ให้เนื้อพริกแกงเข้าไปในเนื้อหน่อไม้เลยนะทุกคน เนี่ยแม่เราชอบมากเลยเมนูเนี้ย แม่เราทำอร่อยมาก หลังจากที่เราไปทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาปิดคลิปกันค่ะ
ทุกคนวันนี้เรื่องราวก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอปิดคลิป ไปที่ต่อไปจะเป็นยังไง รอติดตามเลยนะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย